เย็นวันหนึ่งหลังจากฝนตก
รีบๆให้ฉันเข้าไปหน่อยสิยะ
คนที่มายืนอยู่หน้าประตูนั่นก็คือเพื่อนสมัยเด็กของผมเอง
ฉันตัวเปียกไปหมดแล้วเร็วๆหน่อยสิขอร้องละ
ตอนนี้พ่อแม่ของผมกำลังไปเที่ยวแล้วไม่อยู่บ้านจะให้เข้ามาดีไหมเนี่ย แต่ความรู้สึกร้อนที่แผ่ซ่าไปทั่วร่างนี่มันอะไรกัน ผมฮายามะคาเครุเป็นแค่เด็กเงียบธรรมดาธรรมดาเท่านั้น แต่ถึงอย่างนั้นผมก็ยังมีเพื่อนให้คุยเรื่องไร้สาระไปวันๆได้ โอ้ย ทำความสะอาดนี่มันน่าเบื่อชะมัดเลย รีบๆทำให้เสร็จแล้วกลับบ้านดีกว่า แล้วผมก็ยังมีเพื่อนสมัยเด็กชื่ออุจิดะอาคาริอยู่เธอทำตัวไม่น่ารักตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ว้าว หย่อมฝนไล่ช้างเฉพาะที่อย่างนั้นเหรอ พอผมมองขึ้นไปผมก็ได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งโผล่หน้าออกมา
ขอโทษนะคะ อะไรกันเนี่ย เป็นนายเองหรอกเหรอเนี่ย
อาคาริเธอทำบ้าอะไรของเธอน่ะแล้วผมมันทำไมหรือไง
ก็ถูพื้นไงยะ ถูพื้นเนี่ยแล้วก็เทน้ำข้างในออกก็แค่นั้นเองนายนี่แหละที่เดินไม่ดูตาม้าตาเรือเนี่ย
แหม คำขอโทษอยู่ไหนกันฮะ เฮ้ยนิสัยเสียเหมือนเดิมเลย ใช่แล้วล่ะผู้หญิงนิสัยเสียคนนี้คือเพื่อนสมัยเด็กของผม ถ้าทำตัวดีๆหน่อยก็คงจะน่ารักแท้ๆแต่ก็อย่างที่เห็นเธอนิสัยเสียแบบนี้แหละ และด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างเธอก็ชอบแกล้งผมอยู่คนเดียวผมไปทำอะไรให้เธอเกลียดเข้าตั้งแต่ตอนไหนกันนะแต่ผมก็ไม่น้อยหน้าพอเจอเธอทำแบบนี้ผมก็เริ่มเถียงคืนไม่หยุดแต่ตอนนี้ผมเถียงกับเธอจนเกินทนแล้วผมจึงได้หลบหน้าเธออยู่ตอนนี้ ผมเองก็มีวุฒิภาวะแล้วสินะ <gasps> อย่าบอกนะว่าหวัดกินน่ะ แล้วก็เป็นไปอย่างที่คาดไว้เช้าวันรุ่งขึ้นผมก็ติดหวัดเรียบร้อยแถมต้องรอถึงมะรืนนี้ด้วยกว่าป้ากับม้าจะกลับมา ผมก็เลยติดต่อป้ากับม้าและโรงเรียนว่าผมจะขาดเรียนวันนี้ พอถึงช่วงพักเที่ยง พวกเพื่อนๆของผมก็ส่งไลน์มาถามสารทุกข์สุขดิบและสาเหตุที่ผมขาดเรียนกันใหญ่แต่ในนั้นกลับไม่มีคำพูดจากเธอคนนั้นสักคำ ก็รู้อยู่หรอกนะว่าไม่ได้ตั้งใจนะ แต่อย่างน้อยก็น่าจะเป็นห่วงกันสักหน่อยสิ แต่ในระหว่างที่ผมกำลังนอนพักอยู่นั้นก็ได้มีคนมากดออดหน้าบ้านผมเสียงดัง ใครกันฟะ มาแล้วครับมาแล้วครับ อาคาริ คนที่มายืนอยู่หน้าบ้านนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่คืออาคารินั่นเอง
รีบๆให้ฉันเข้าไปสิยะนี่ฉันเปียกหมดแล้วไม่เห็นหรือไงเร็วๆเข้าขอร้องละ
เสื้อผ้าที่เปียกโชกของเธอนั้นมันโปร่งแสงมากพอจนผมเห็นอะไรบางอย่างที่อยู่ภายใต้นั้นได้อย่างเลือนลางแล้วร่มเธอล่ะแล้วเธอมาทำอะไรที่นี่น่ะ
ก็มาเยี่ยมไข้นายไงยะที่นายติดหวัดมันก็เพราะฉันนี่นะก็เลยกะว่าจะมาเยี่ยมสักหน่อยนะแต่จู่ๆฝนก็ตกลงมาก็เลย
ดูเหมือนว่าเธอจะเป็นห่วงผมอยู่นะ อะไรกัน ด้านดีๆก็มีกับเขาเหมือนกันนี่นะ ให้ตายเถอะเข้ามาเข้ามาเปียกโชกอยู่แบบนั้นเดี๋ยวก็ติดหวัดไปอีกคนหรอกนะ
ไม่ต้องบอกก็รู้นะ
ถ้าเข้ามาโดยที่ไม่บอกก่อนแล้วก็มันจะกลายเป็นการบุกรุกเคหสถานนะ อย่างแรกก็ไปอาบน้ำก่อนซะนะถ้าผ้าเช็ดตัวแล้วก็มีแขวนมาอยู่ในห้องน้ำแล้วล่ะ ทำไมหน้าแดงแบบนั้นล่ะติดหวัดแล้วเหรอ
ไม่ใช่สักหน่อย แล้วอย่างแรกนี่หมายความว่ายังไงกันหลังจากอาบน้ำแล้วจะให้ฉันทำอะไรเหรอ
ฮะไม่ได้จะให้เธอทำอะไรซะหน่อยนะ รีบๆเข้าไปอาบแล้วก็กลับบ้านไปซะนะผมเองก็ไม่อยากให้เธอติดหวัดไปด้วยอีกคนหรอกนะ ผมดีใจจริงๆนะที่เธออุตส่าห์มาเยี่ยมผมแต่สภาพผมตอนนี้ไม่พร้อมรับมือกับเธออย่างยิ่ง กลับฐานแล้วครับ ในระหว่างที่ผมกำลังนอนพักอยู่ในห้องนั้นก็มีเสียงเคาะประตูหลังจากนั้นอาคาริที่เพิ่งอาบน้ำเสร็จก็ได้เดินเข้ามาในห้องผม
ขอบคุณที่ให้ใช้ห้องน้ำนะ
อ้อถ้างั้นก็เอ๊ะ
อะไรของนายนะ
ใส่อะไรของเธอเนี่ย
ก็แบบว่าฉันไม่มีเสื้อผ้าสำหรับเปลี่ยนนี่นะ
จะปล่อยให้เธออยู่ในสภาพนี้ก็คงไม่ได้ ผมจึงไปเอาชุดนอนที่ห้องแม่มาให้เธอใส่ ให้ตายเถอะเธอนี่ไม่ระวังตัวเอาซะเลยร้อนเผาขึ้นมาอีกแล้วฮะไข้ขึ้นอีกแล้วเหรอเนี่ย หลังจากนั้นผมก็กลับไปนอนสักพักผมก็ต้องตื่นขึ้นเพราะเสียงเคาะประตูจากเธอ
ฉันทำโจ๊กมาให้น่ะกินซะนะ
อาคาริเดินเข้ามาโดยที่มือของเธอนั้นก็มีถาดอาหารอยู่ ไม่ต้องหรอกนะของแบบนั้น
แต่ฉันอุตส่าห์ทำมานะกินกินซะนะ
ก็ได้ก็ได้แต่ทำไมเธอถือช้อนอยู่ล่ะ
ก็ฉันมาดูแลคนไข้ยังไงล่ะเอ้าอ้าม
กินเองได้นะไม่ได้ติดเตียงซะหน่อยนี่ ตัวมาร้อนขึ้นอีกแล้วไข้ขึ้น ถึงจะอร่อยแต่ปวดหัวจะตายอยู่แล้ว อร่อยมากเลยล่ะ ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไรหรอก
ผมเองก็กินเสร็จแล้วเธอเองก็กลับบ้านไปได้แล้วล่ะจานชามเดี๋ยวผมล้างทีหลังเอง
แต่ว่า
แค่นี้จิ๊บจิ๊บหวัดธรรมดานอนพักเดี๋ยวก็หายแล้ว ยังไงก็รีบกลับก่อนตกดึกล่ะพอผมไล่เธอกลับบ้านเสร็จผมก็ได้มุดตัวเข้าไปในผ้าห่มอีกครั้งหนึ่ง
ให้ตายเหอะกลับอะไรของนายฮะ นี่ฉันอุตส่าห์มาดูแลนายเลยนะเนี่ยแถมจะให้ฉันกลับสภาพนี้เนี่ยนะ ขอยืมเสื้อแม่นายหน่อยก็แล้วกันนะ คาเครุ
เออ
อาการหนักน่าดูเลย จะโอเคไหมนะ อะไรกันเนี่ย มิคินี่มันใครกันเป็นอะไรกับคาเครุเนี่ย หรือว่าจะเป็นคนที่ชอบคาเครุอยู่นะ ถ้าเกิดเธอคนนั้นกับคาเครุสนิทกันแล้วก็ไม่เอานะ แต่มันก็เป็นไปได้เลยนะ คาเครุเองก็เป็นคนดีแถมยังใจดีอีก จะมีคนมาชอบก็คงไม่แปลกอะไรหรอก
หนาว
เป็นอะไรหรือเปล่าคาเครุ
ทำอะไรของเธอน่ะ อาคาริ รีบกลับไปได้แล้ว
ไม่ใช่เวลามาห่วงคนอื่นนะ
อย่าส่งเสียงดังสิ มันปวดหัวนะ
ขอโทษนะ เรื่องผู้หญิงคนนั้นฉันไม่สนละ ตอนนี้เนี่ยจะปล่อยคาเครุไว้ไม่ได้หรอกนะ
นี่ผมหลับไปกี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย พอผมลืมตาขึ้นมาผมก็รู้ได้ถึงสัมผัสแปลกๆไข้ดูท่าทางจะลดแล้วนะ ส่วนสภาพร่างกายก็เอ๊ะ ภายใต้ความมืดมิดนั้น อาคาริกำลังนอนกอดผมอยู่ นี่มัน เกิดอะไรขึ้นระหว่างที่ผมหลับไปแล้วเนี่ย ก็พยายามนึกดูแล้วนะแต่ก็นึกอะไรไม่ออกเลย น่าจะไล่กลับบ้านไปแล้วนี่นะ ไงมานอนด้วยกันแบบนี้ล่ะ นี่ ตื่นสิอาคาริ
คาเครุ
นี่ทำไมเธอถึงได้มานอนอยู่ตรงนี้ล่ะ
ก็แบบนายดูหนาวนี่นะ
ไม่ต้องดูแลขนาดนั้นก็ได้
ก็ฉันแค่อยากจะทำนะ
ไงเธอถึงจู่ๆดูใส่ซื่อขึ้นมาล่ะ ก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้หรอกนะแต่แบบถ้าเธอนอนกับผมเธอจะติดหวัดผมเอานะ
ถ้าติดหวัดนายก็ไม่เป็นไรหรอกนะ
ล้อเล่นอยู่หรือไงกัน
ไม่ได้ล้อเล่นสักหน่อยนะ เย้
เดี๋ยวสิ
<laughs> นายตอนเขินเนี่ยดูน่ารักจริงๆเลยนะ
ไม่ได้เขินซะหน่อย
เราสองคนไม่ได้นอนด้วยกันตั้งแต่สมัยประถมแล้วสินะ
ก็เพราะว่าไม่ใช่ประถมแล้วถึงนอนด้วยกันไม่ได้ได้ไงล่ะ ต้องเว้นระยะห่างแล้ว
อย่าขยับไปมาสิ
คือโทษทีพอดีว่า
ถ้านายไม่อยู่ใกล้ๆฉันก็ทำให้นายอุ่นไม่ได้หรอกนะ
เป็นอะไรของเธอน่ะ ปกติเธอไม่ใช่แบบนี้นะ
เอ๊ะ ก็ไม่นะ จะว่ายังไงดีล่ะ นี่แหละคือนิสัยที่แท้จริงของฉันล่ะ
หมายความว่ายังไงกัน
นายนี่มันหัวทื่อจริงๆเลยนะ ฉันเนี่ยชอบนายมาตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วนะคาเครุ
เอ๊ะ
ขอโทษนะที่ทำตัวนิสัยเสียใส่นาย แบบว่าพออยู่ต่อหน้าแล้วมันเขิน
ไม่เป็นไรหรอกไม่ได้คิดมากเลย
ถ้างั้นเพื่อเป็นการขอโทษ ฉันจะดูแลนายให้เองนะ จู๊
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ ทำไมจู่ๆถึงได้
ก็ถ้าเอาหวัดให้ใครคนอื่นแล้วก็คนคนนั้นก็จะหายหวัดไม่ใช่เหรอเพราะฉะนั้นเอาหวัดของนายมาให้ฉันเถอะนะจู๊
จะช้าก่อนเธอจะทำอย่างนั้นไม่ได้นะ ผมที่ทนไม่ไหวนั้นก็ได้พยายามออกห่างจากตัวเธอด้วยการลุกออกจากเตียง หัวใจที่หวั่นไหวของผมดูเหมือนว่าจะไม่ใช่เพราะพิษไข้อย่างเดียวจริงๆสินะ จู่ๆเธอเป็นอะไรไปน่ะอาคาริ
นายไม่ได้ชอบฉันหรอกเหรอคาเครุ
ไม่ได้เกลียดซะหน่อยนะ ก็แค่ยังไงดีล่ะ คือแบบอยากได้จังหวะที่ดีกว่านี้น่ะ
นายชอบฉันสินะ
แบบว่า ปล่อยตัวไปตามบรรยากาศแบบนี้จะดีไหมนะ ในฐานะผู้ชาย ความรู้สึกของผมในตอนนี้นั้นถ้าให้พูดตามตรง อาคารินี่ช่างนิสัยเด็กน้อยและน่ารักอะไรขนาดนี้ แล้วนี่ทำไมจู่ๆมาทำตัวน่ารักเอาวันนี้ล่ะ อย่าบอกนะว่าวันนี้เป็นวันน่ารักน่ะ
วันน่ารักอะไรนั่นฉันไม่รู้หรอกนะ ฉันรู้สึกกังวลนะ
กังวล
ฉันรู้สึกกังวลนะว่านายจะโดนคนอื่นแย่งไปไหมนะ
จากนั้นเธอก็เข้ามากอดผม แหมเธอที่ช่างน่ารักจริงๆไม่สิ ทำไมจู่ๆถึงมากอดผมล่ะ
ฉันไม่อยากยกคาเครุให้คนอื่นนะ
หา อะไรของเธอน่ะ
อย่ามาโกหกนะมีใครบางคน กำลังเล็งนายอยู่ใช่ไหมล่ะ
คนแบบนั้นผมไม่มีหรอกนะ ในระหว่างที่ผมกำลังถกเถียงกับเธออยู่นั้นจู่ๆประตูก็ได้ถูกเปิดออก
คาเครุสบายดีหรือเปล่า แหมแหมนายนี่แหละก็ <laughs>
นามิคิ
มิคิ นะ เข้าใจแล้วล่ะจ้า นายวางแผนหยุดเรียนเพื่อที่จะมาจูจีกับสาวอย่างนั้นสินะ ไม่น้อยหน้าใครเลยนะนายเนี่ย
เดี๋ยวนะ คือมันมีความเป็นมาอยู่นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฉันจะทำเป็นไม่เห็นเองก็แล้วกันนะ <laughs>
หลังจากนั้นน้าก็หายไปกับสายลม
นี่คาเครุ คนเมื่อกี้ใครอะ
อ๋อ ญาติของผมเองน่ะ น้าแกบางทีก็มาเยี่ยมผมเวลาที่แม่ติดงานน่ะ
มิคิคือน้าของนายอย่างนั้นหรอกเหรอ
ก็อย่างที่บอกไปไง ถอนหายใจอะไรของเธอน่ะ คนที่ควรถอนหายใจคือผมต่างหากล่ะ วันถัดมา
ฮัชชิว
บอกแล้วไง ผมหายหวัดแล้ว แต่ดูเหมือนว่าเธอจะติดหวัดผมไปซะแล้ว ฮะ ตีเทนนิสอยู่คารุอิซาวะ <laughs> ครับงั้นทางผมจะดูแลให้เองครับ ผมได้พยายามติดต่อพ่อกับแม่ของเธอ แต่ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังไปเที่ยวอยู่ สุดท้าย ผมก็ต้องมาดูแลเธอ
คาเครุ ขอน้ำหน่อยสิ
ครับ ในระหว่างที่ผมกำลังเดินไปเอาน้ำจากห้องครัวมาให้เธอนั้น ผมก็ได้คิดถึงเรื่องของเธอ เมื่อวานเราสองคนคุยกันไม่ไปไหนเท่าไหร่ แต่อาคาริชอบผมมาตั้งแต่แรกสินะ พูดตามตรง ผมคิดว่าการที่เธอกลับจากหน้ามือเป็นหลังมือแบบนี้นั้น มันน่ารักมากๆ แต่น่ารักก็ไม่ได้แปลว่าชอบเสมอไป ผมต้องคุยกับเธอให้รู้เรื่องซะแล้วล่ะ อาคาริ เอาน้ำมาให้แล้วนะ
อ๋อคาเครุ นายมาได้ถูกจังหวะเลย นี่ช่วยเช็ดตัวให้หน่อยสิ พอดีเหงื่อมันออกเนี่ย
หัวของผมนั้นได้กลายเป็นขาวโพลนหลังจากที่เห็นแผ่นหลังอันงดงามของอาคาริ ใจเย็นไว้ไอ้หนุ่ม จะปล่อยให้อารมณ์พาไปไม่ได้นะ นายต้องตรงไปตรงมากับเธอสิ แต่ก็ต้องยอมรับว่าเพื่อนสมัยเด็กของผมนั้น น่ารักสุดๆเลย